เอ้ยผมว่า ไอ้กิ้งก่าผมมันเลื่อนมันเวอร์ไปหรือเปล่าวะหรือว่า เลเวลมันเยอะมันก็เลยดูเวอร์ ไม่เป็นไร คงไม่มีใครว่าอะไรบ้างเออเดี๋ยวค่อยไปปรับเอาก็ได้ปรับลง เวอร์เกินไปแล้ว เราไปลุยกับ ตัวเราดีกว่านะครับ ลุยไปเรื่อยๆเออดูสิเราปลดล็อกหรือยัง ปลดล็อกปลดล็อกอันใหม่อันใหม่อันใหม่ ไม่ใช่ไม่ใช่ แต่เอออันนี้ต้องทำยังไงถึงจะสามารถปลดล็อกได้เพื่อนๆรู้ไหม ทำไงวะ อันนี้มันต้องปลดล็อกยังไงเพื่อนๆ คอมเมนต์มาหน่อย ผมไม่รู้หรือว่านี้วะ อันนี้เราไม่ทราบเหมือนกันนะว่าใช้ยังไง โอ้ หรือว่าต้องไปตบพวกบอสวะ อาจจะต้องฆ่าพวกสัตว์นะครับบางตัว เพื่อที่จะปลดล็อกขึ้นเป็นระดับอื่นนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าใช่หรือเปล่า งงจริงๆมันต้องปลดล็อกยังไง เอาล่ะเดี๋ยวเราไปจับเทอริโนซอร์ดีกว่านะครับ เดินทาง เดินจากตรงนี้ไหม เดี๋ยวเราดูก่อนว่าป่าชายเลนมันอยู่แถวไหนเนาะผมก็จำไม่ได้ว่ะ เราบินไปกับนกดีกว่า แต่ผมว่าถ้าเราไปกับนกอาจจะไม่ปลอดภัยอะดิ เกี่ยวไปได้ไหม เฮ้ยนกผมเป็นไรนกผมมันไข่เหรอ ว่าไข่นก เกี่ยวได้ไหม ไม่ได้ไปดีกว่า ถ้างั้นอ่ะ เฮ้ยล่วงล่วงล่วงเอื้อ เอื้อเจ็บแล้ว อันนี้ใช้ยังไงครับเพื่อนๆสอนผมที ไม่รู้เหมือนกัน ไป let's go ผมคราฟ costume ก่อน สามร้อยเปอร์เซ็นต์ไปเลย มีลูกดอก ผมไม่แน่ใจ เลเวลเราก็ตั้งร้อยกว่าแล้วนะมันควรที่จะได้เพิ่ม ระดับหรือเปล่าแต่ มันอาจจะเป็นอีกระบบหนึ่งนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่ะ ถ้าใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับผมโอ้ยลืมกลับเปิดคลิปเลยสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ ARK ABYSS นะครับชื่อแต่ละคลิปไม่ซ้ำกันเลย เราอยู่ใน part ที่สี่แล้วนะครับผม แม่นี่มาอยู่ในบรรยากาศที่ดีหน่อยนะครับป่าชายเลนผมอยู่ไหนวะ ใน part ที่แล้วเนี่ยเราได้จับเจ้าอีกัวน่าไปใช่ไหมล่ะก็ได้เป็นสัตว์เลี้ยงของเรานะครับ เดี๋ยวนี้เราจะจะไปจับทาริโนซอร์นะครับเพื่อเอาไปฟาร์มพวก rare flower นะครับ แล้วก็มาเออเรียกว่าอะไรมาค้าเป็นพวกเอาไว้จับนะครับพวกน้ำยาพวกยาเนี่ยตัวนี้เวลยี่สิบห้านะครับแต่อยู่ไกลป่าไปหน่อยผมขี้เกียจเดิน เราไปจับใกล้ๆป่าดีกว่า ไม่รู้ใกล้ๆป่าจะมีหรือเปล่าสิ อันนี้อะไรวะ อุ้ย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  Giant Turtle นะครับระดับ Epic โอ้ย ป่าชายเลนอยู่ฝั่งโน้น เทอริโนซอร์เทอริโนซอร์อุ้ยตัวนี้มี wyvern ด้วย มี wyvern ระดับ silver อยู่ เทอริโนซอร์เทอริโนซอร์ ไอ้ dragon epic ตอนนี้ก็มีโดโด wyvern epic นะครับอุ้ยอะไรอะไร โอ้รัสรูสเตอร์มิดนะครับวิ่งโคตรเร็วเร็มล่อผมเลยนี่หว่าแล้วก็โดโดเล็กระดับ epic นะครับ แล้วผมจะเก็บพวกทรัพยากรยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวก่อน โอ้โห Bigfoot myth เทอริโนซอร์สงสัยจะไม่เกิดบริเวณนี้นะครับ เราจะต้องจับตั้งแต่เนิ่นๆเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยค้างค้างค้าง กระตุกนิดหน่อย เราจับพาราเซอร์ได้ไหมพาราเซอร์ก็น่าจะฟาร์มให้เราได้นะครับ อุ้ย โอ้ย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  ฆ่าเลยเออ Common Soul เรียบร้อย หรือบางทีเราจะจำเป็นต้องฆ่าพวกระดับ silver ให้ถึงสิบนะครับมันอาจจะปลดล็อกก็ได้ผมไม่แน่ใจ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อะไรวะหน้าจอสั่นเลย อุ้ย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 โอ้เลือดยี่สิบล้าน มีคิงกองตรงนี้อยู่ แล้วผมจะฟาร์มยังไงวะ
ข้าว
อย่า
โอ้ตั้งนานแล้วเนี่ยทำไมไม่เห็นรับเลย
รับไม่ได้โทรศัพท์บางมันพังอุ้ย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  เกือบโดนเกือบโดน โอ้ย epic โอ้ยผมจะใส่แล้วเกือบไปแล้วไง ทำน้ำหนักไปก่อนเลยอุ้ยแต่มีหน้าน้อยจังวะ บินตามมาอีกแล้ว เฮ้ย ผมไปดูบินดูป่าที่อื่นดีกว่าตัวนี้โคตรอันตรายเลยว่ะ โอ้โหตัวนี้ก็อันตรายไม่แพ้กันเอามังกรก่อนมังกรก่อนเรียบร้อยมังกรล่วง ตาย โอ้โห ผมจะลงไปฟาร์มหน่อยได้ไหม ลงไปฟาร์มอันหนึ่ง เอาเลยเดี๋ยวไปฟาร์มแป๊บเดียวเดี๋ยวไปฟาร์มแป๊บเดียว โอ้ไม่ ฟาร์มแป๊บเดียวฟาร์มแป๊บเดียวเดี๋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 ยว เอาละเกี่ยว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  ไม่ได้เว้ย นี่ได้ rare mushroom ไหนว่ากอไหนวะกอไหนวะ จะมีกอที่เป็นสำหรับเบอร์รี่ไอ้ไม่ใช่ดิไม่ใช่เบอร์รี่แต่เป็น rare flower มันคือกอไหนอะดิ นี่นี่ป่ะนี่ป่ะ ไม่ใช่นี่พวกธรรมดา มีพวกกอหญ้าอยู่แปลกๆอะตรงนี้ไม่มีว่ะ มันจะมีกอหญ้าแปลกๆอยู่ มันมีแค่ตรงนี้แหละที่เป็นพวกป่าชายเลนป่าโกงกลางอ่ะ นี่นี่นี่ป่ะนี่ป่ะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนระดับอะไรวะ ระดับ silver ระดับ silver ไม่ล่วง อาย ใช่พวกนี้หรือเปล่า ไม่ใช่พวกนี้เก็บไม่ได้พวกนี้ของประกอบฉาก อีอันไหนวะ โอ้ยแมงมุมเอ้ยไม่ใช่ปู อุ้ย เฮ้ย Rooster Origin Fire โดนโอ้ยตายทีเดียวเลยเจอผมล้างแค้นนะผมจะอัพกิ้งก่าให้โหดที่สุดก็มาฆ่าผมมันให้หมดเลย กิ้งก่าได้เวลาใช้ไปเป็นประโยชน์แล้วเดี๋ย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 ว ทำกลางทำกลางใช่ไหม เจอกันนะเจอกันเลย เอาละ ได้เวลาล้างแค้น ออสโตมมาเลย speed สักสามร้อยนะครับเอาวิ่งขี้แตกเลยมันดูดิ อยู่ที่ใครจะทำอะไรผมได้ เออ มา เจอกัน ต้องลองใช้หน่อยเว้ย เออยังดีที่ว่ายน้ำได้ ไป let's go นี่เคลียร์ไปก่อนเลยฉลาม ขออนุญาตฟาร์มเวลขออนุญาตฟาร์มเวลเลย มังกรกับหมีตรงนั้น อยู่ที่ผมจะเอาลงไหมวะ มา ไปหนึ่งแสนเปอร์เซ็นต์ครับ มังกรด้านหน้ากันเลย เออไม่โดน ไม่โดนอีก เฮ้ยไม่โดนกลัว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  เอาไหมเอาไหม เฮ้ย เออ โอ้โหตีไม่เข้าว้าว ไอ้ยิงอะไรใส่ผมวะ ผมตีมันไม่เข้าเลยว่ะ ยับเลยเอา damage เลย ไม่ตาย ต้องมายุ่ง โอ้ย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  ไอ้ไอ้โอ้ยโอ้ยโอ้โหอึดอึด อึดอึดเอ้ย ฟ้า อะไรวะขนาดอยู่บนตัวแล้วยังตายอีกเหรอ อีกากอีกากคือความหวังสุดท้ายจริงๆ สู้อยู่ปะวะ เฮ้ยนิ่งเลย เออน่ะสู้ไปสู้ไป วิ่งไปไหนวะน่ะ หุ้ย ดีมากวิ่งล่อไปดีมากมาก นี่ทิ้งไปหมดเลย เอาตาย โอ้โห เอาไม่ไหวจริงๆกันเพื่อน หมดกัน เดี๋ยวผมไปกู้ซากก่อนดีกว่า ไหลวะเนี่ย เราสู้ไม่ได้นะครับเราไม่สามารถข้ามขั้นได้ บ้าจริง ไอ้วันนี้ไม่ค่อยมีสัตว์น้ำโหดๆด้วยเออเราก็สบายหน่อย โอเคไปด้วยความเร็วสูงอืมฟาร์มไปด้วยฟาร์มไปด้วยโอ้นี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วได้แล้วได้แล้วได้แล้ว rare flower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  อย่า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 มีตัวอะไรมานะ rare flower ฟาร์มไปเลยฟาร์มไปเลยฟาร์มไปเลยไปเลยไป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  ผมตายตรงไหน ฮึบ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  ศพศพศพโอ้โหไก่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  ตามมาวะไม่ตามไม่ตามไม่ตาม แล้วผมจะหาศพผมจากไหนอะ เฮ้ยวุ่นวายละ ตายอยู่ที่ไหนวะ โอ้ย ตรงนี้เนี่ยได้ไงเจอแล้ว รอไก่มาก่อน ไก่มันเลือดเยอะจัด ไก่มานี่ไก่มานี่ ไก่ไม่มาเว้ย มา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  มาแล้วมาแล้ว มาเลยมาเลย วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว อ่านโดโดเล็กไปทีเดียวเฮ้ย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  เสียวหลังเสียวหลัง โดโดเล็กตรงโดเล็กตรงนี้มังกรมังกรลงน้ำเลยดำเลยดำเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดำเลย ไปอยู่แล้ว ไปไปไปกลับไปยังที่เราก่อน ที่เกือบโดนโดโดเล็กเล่น โดโดเล็กตรงนี้จะตามมาไหม อย่าตามมานะขอร้องแหละขอร้องแหละนะ ขอร้องแหละนะ ไป เร็ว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 นก Let's go กลับบ้านกลับบ้าน ไม่อยู่นานไม่อยู่นานไม่อยู่นานเห็นแล้วแดงๆผมหนีก่อน เก็บพวกนี้มาเก็บพวกนี้มาเก็บพวกนี้มา ไปแล้ว มาดูกัน เอ่อนี่ระดับ silver ต้องการเนื้อ prime เอาไปเลย ได้เดียวเองเหรอ เอามาสัก สิบชิ้นเลยเผื่อจับได้หลายๆตัวนะครับ เรียบร้อยอันนี้ปลดล็อกหรือยังยังเหรอ อืมหรือว่าจะต้องคาบไอ้นี้ยี่สิบชิ้นหรือเปล่าถึงจะได้อันนี้เฮ้ยผมก็ไม่แน่ใจตรงนี้เหมือนกันนะ ไปเดี๋ยวเราไปจับ wyvern กันนะครับกลับไปที่เดิมนั่นเองกลับไปโซนที่โคตรอันตรายครับ ไป ผมว่า wyvern เออไม่น่าจะจำเป็นต้องใช้อานหรอกมั้ง ใช่ไหม ไปดูกัน อัลโดผมอัดแล้วแล้วก็ ลืมกดอัดโอ้จีสัสและผมได้ มังกรเขียวมานะครับสรุปเป็นสั้นเลยผมได้มังกรเขียวกับมังกรตัวนี้มานะครับพาไปดูสเกลพลังก่อนโอ้ยเครียดเลยผมนี่ไมเกรนขึ้นเลย ไป เดี๋ยวพาไปลุยกันดีกว่า เอามาร้อยห้าสิบด้วย โหดมากผมบอกให้ อันนี้อะไรเนี่ยโหดมากเลย เนี่ยยิงพิษได้ด้วยเออ เฮ้ยเซ็ง เผาเผาให้หมดครับ อืมเขาอยู่ในระยะตายหมด แต่ไปดูเกาะฝั่งนี้เมื่อกี้มีอะไรบ้าง มีพวกไทรเซราทอปธรรมดา เผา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  หายหมด อยู่ในระยะตายหมดอุ้ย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 นั่นอะไรนะอะไรนะยิงเลย ยิงเลยยิงเลย ตัวอันตรายอีกแล้ว ยิงไม่โดนฮะ อีกัวน่า อ่าอ่าหาเรื่องเหรอหาเรื่องเหรอตาย ผมไปหาตัวระดับ silver นะครับที่น่าจะจับได้ดีกว่าแบบโหดๆเลย ผมว่านี่เลือกจับ wyvern มานะครับเพราะว่านกเราตายตลอดเลยมันไม่ได้โหดอะไรมากนกเรา ฆ่าระดับโกทิ้งเลย นี่ตายซะไก่ ตายหมด ไม่โหดก็ไม่ต้องอยู่ ไม่โหดก็ไม่ต้องอยู่ตาย ฆ่าหมดฆ่าหมด เทคเควสซอว่ะ ดูดิผมหาพวก silver ก่อนผมจะได้ฆ่าทิ้ง ระดับ mythic อ่ะอุ้ยโอ้โหไม่เข้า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 เลย อันตราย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 อย่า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 อันตรายไปดีกว่า โอ้ เดี๋ยวมันติดคอ โอ้ย อะไรวะ เผาเลยเผาเลยโอ้โห โอ้โห เดี๋ยวก่อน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 จะสลบ โอ้ทำอะไรมันไม่ได้เลยเว้ย ทำอะไรมันไม่ได้เลยเว้ย ค่าอาหารเราหายว่ะ เพิ่ม damage ไปหน่อยนะครับ ทำอะไรมันไม่ได้เลย ไปฟาร์มเพนกวินดีกว่า ใต้น้ำนี้ ใต้น้ำนี้เราฟาร์ม ฟาร์ม ฟาร์ม โหซิลิก้าเออ เราดำน้ำมาเลยนะครับเก๋ามาก วายอุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนอะไรโดนอะไรขึ้นแล้ว เก๋าเก๋าครับเก๋าครับดำน้ำได้และยิงไฟได้ ตกบ้าเลยวะเนี่ยเอ้ยมังกรบ้าเลยวะ โอ้ยสิบสี่ล้านเลือดสิบสี่ล้าน ผมดูนกแพนกวินดิ ผมอยากได้พอลิเมอร์ มันได้เหนียวเหนียวสีน้ำเงินครับแล้วก็ไปเปลี่ยนเป็นพอลิเมอร์เว้ย เออมันจะได้ของดีมันอยู่ไหนกันวะ เอ็นตัวอะไรเอ่ย ระดับ silver ไปไหนหมดอ่ะ สี่ร้อยล้านเลยระดับเลยวะ ทาโบเลยเหรอ ไม่ยุ่งดีกว่า เราไม่ยุ่งดีกว่านะไม่หาภัยเข้าตัวนั่นเอง ดูดีนางแพนกวินอยู่ไหน ระดับ silver ไปไหนหมด ตายหมดครับ ใครขวางผมฆ่าทิ้งหมดบอกเลย ไปไหนวะ เอาแล้วล่ะครับเริ่มเช้าแล้วแล้วผมจะไม่เจอแพนกวินเลย ผมจะได้เอามาคาปืนได้ไงปืนที่แบบว่าเออยิงเก็บสัตว์อ่ะเออ อุ้ยอะไรวะเนี่ย อะไรเนี่ยอืมตาย ฆ่าล้างฆ่าล้างฆ่าล้างให้หมดเออ โอ้ยกลับบ้านดีกว่านะกลับบ้านดีกว่าโอ้ยเสียดายมากเลยตรงอัดคลิปไม่รู้ว่าตัวเองไหว ไปกดตัดคลิปตอนไหนวะ นี่เดี๋ยวกินอีกมาแล้ว เออแต่กระแตนวันนี้ก็ได้วะ เราจะเอาคอนเอาออร์แกนิกอะไรวะเอาออร์แกนิกนะครับไป craft เป็นพอลิเมอร์นั่นเอง อืม ลงจอด โอ้ยโอ้ยจะกินเป็นอะไร เรียบร้อยครับเข้าบ้านเข้าที่พำนักนั่นเอง กลับมาถึงบ้านแล้ว พิซซ่าอะไรนอนอยู่เนี่ยฮะ เอาละเอาของมอดมายัดใส่ที่ของมันก่อนแล้วกันเนาะ ผมหาย แล้วก็ไข่โต เนื้อเนื้อ อะไรอีก ของแปลกๆเอาไปเก็บไว้ แปลกๆของแปลกๆหนังนี่ไม่เต็มตัวไปหมดเลยวะ มันเต็มตัวไปหมดเลยวะ ไอ้นี่ทิ้งไปตัวขยะ เอาอะไรมาดูเราคราฟอย่างอื่นได้หรือยัง ยังไม่ได้มันต้องใช้อะไรอ่ะ อุ้ย อืม ไม่รู้เหมือนกันครับเพื่อนๆก็ฝากคอมเมนต์ด้วยเอาเลเวลผมตันที่สองร้อยสองว่ะ ตันแล้ว อันนี้ไว้เพิ่มเลเวลให้ไดโนเสาร์ว่าลองดูกับไอ้เวอร์ตัวนี้ดิ อุ้ยเพิ่มจริงด้วยนะครับเลื่อนไปหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับตัวนี้ เอาละครับผมไว้เจอกัน part หน้าแล้วกันนะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเราจะเล่นกันไปเรื่อยๆเลยนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย